คือเตี่ยผมป่วยด้วยโรค มะเร็งทางเดินน้ำดีระยะสุดท้าย ในตอนแรกแพทย์ที่ทางโรงพยาบาลโคราชบอกว่าเป็นมะเร็งแต่ผมกับพี่ชายไม่เชื่อก็พามาที่โรงพยาบาลศิริราชแล้วทางโรงพยาบาลศิริราชบอกว่าเป็นนิ่วไม่ใช่เป็นมะเร็งหลังจากนั้นก็เอานิ่วออกมา2ก้อนอีก1เดือนถัดไปกลับมาที่เดิมด้วยอาการเหมือนเดิม ทางโรงพยาบาลศิริราชและก็คุณหมอคนเดิมบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายตรงนี้ผมประหลาดใจมาก หนึ่งก็คือทำไม ครั้งแรกที่วินิจฉัยเนี่ยถึงไม่เจอเพราะว่าแพทย์เฉพาะทางไม่น่าจะพลาดและประเด็นที่2คือทำไมมะเร็งกระจายเร็วมาก ลักษณะแบบนี้มันจะไม่ค่อยตรงไปตรงมาตรงนี้เวลาไปคุยกับเพื่อนที่เป็นแพทย์เฉพาะทางทุกคนก็จะตอบไม่ได้ ผมก็เลยต้องหาเหตุผลในทางศาสนาซึ่งผมมีความรู้สึกว่ามันต้องมีเหตุในเรื่องกฎแห่งกรรมฮะก็เลยเขียนจดหมายถามคุณครูแม่ใหญ่ บวกกับ คุณแม่เสียชีวิตพอดีหลังจากที่เตี่ยตายไป2ปีก็เลยเขียนถามพร้อมกันนะฮะซึ่งคำตอบตรงนี้ผม รู้สึกประทับใจแล้วก็ประหลาดใจเพราะว่าตอนที่ผมเขียนจดหมายนี่ผมไม่ได้บอกรายละเอียด ของอุปนิสัยของเตี่ย ที่บอกว่าเตี่ยเป็นคนขี้โมโหมักโกรธแล้วก็เป็นคน ที่มี เตี่ยสูบบุหรี่เป็นอาจินไม่ได้เขียนแต่ว่าหลวงพ่อตอบหมดเลยคุณครูแม่ใหญ่ตอบถูกหมดเลยซึ่งผมประหลาดใจมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นคำตอบที่ทำให้เข้าใจว่าทำไมเตี่ยเป็นอย่างนั้น
ก็มีสิทธิ์ เข้าถึงธรรม แม้มืดตื้อมืดมิด ก็มีสิทธิ์ เข้าถึงธรรม แม้มืดตื้อมืดมิด ก็มีสิทธิ์ เข้าถึงธรรม
ลูก นายแพทย์วุฒิพันธ์แซ่เล้า รู้จักไหมจ๊ะ เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เตียกับแม่ของผมเป็นคนจีน เตียมาจากเมืองจีน ส่วนคุณแม่เป็นคนจีนที่เกิดในเมืองไทย เตียเป็นคนที่ไม่ทำบุญกับพระ แต่จะเน้นการกตัญญูต่อบิดามารดา เตียเป็นคนที่แข็งแรงมาโดยตลอด แต่ต่อมามีอาการแน่นที่ท้อง ลูกๆพาไปหาหมอในเมือง โคราช คุณหมอสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แต่ลูกๆก็ไม่เชื่อ ได้พาเตี่ยเข้ามารักษาในกรุงเทพ ในวันที่วินิจฉัยอาการเป็นวันที่ มีการประชุมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ทางเดินอาหารทั้งโรงพยาบาล และผมกับพี่ชายที่เป็นแพทย์ก็ได้เข้าไปร่วมฟังด้วย แพทย์ทุกคนสรุปว่า เตี่ยไม่ได้เป็นมะเร็ง แต่เป็นนิ่วในทางเดิน น้ำดี และได้เอานิ่วออก อีก1 เดือนต่อมา อาการเหมือนเดิม ได้พากลับมาหาหมออีก แต่คราวนี้คุณหมอที่กรุงเทพคนเดิม บอกว่าเป็นมะเร็งทางเดินน้ำดีระยะสุดท้ายแล้ว และเตี่ยก็เสียชีวิตที่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2544 ตลอดชีวิต เตี่ย ไม่เชื่อ เรื่องนรกสวรรค์ พี่สาวที่ดูแลใกล้ชิดได้เล่าว่า ก่อนเสียชีวิตประมาณ1 เดือน เตี่ยเห็นคนตัวดำนุ่งผ้าสีแดงมายืนให้เห็น คืนนี้ไปเห็นกันมันดีไหม หลังจากเตี่ยเสียชีวิต คำถาม ตอนนี้เตี่ยเสียชีวิตแล้วไปอยู่ณที่ใด วิบากกรรมใด ทำให้หมอวินิจฉัยโรคของเตี่ยผิดพลาด ทั้งที่เป็นแพทย์ผู้ชำนาญ ภาพคนนุ่งผ้าแดงที่เตี่ยเห็นก่อนเสียชีวิต เป็นภาพของเจ้าหน้าที่ ใช่หรือไม่ครับ เรามาฟังกันฝันในฝันวิทยาฝันในฝัน หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะ แล้วก็นำเอามาเล่าสู่กันฟังเป็นนิยายปรัมปรา เพื่อที่ จะได้ทำให้เราเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมได้ดีขึ้น เตี่ย ก่อนตาย ได้เห็นเจ้าหน้าที่นุ่งหยักรังสีแดงมาหา เพื่อจะพาไปยมโลก มาก่อน1 เดือนเลยนะ เมื่อ3 เฮือก สุดท้ายแล้ว ก็หลุดออกมาจากกายหยาบ ได้อยู่กับครอบครัว1 วัน แล้วเจ้าหน้าที่ก็พาไปยมโลกเลย คือพอวันที่2ก็เจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปเลย ซึ่งทำให้เตี่ยตกอกตกใจมาก เพราะแต่เดิมเนี่ย เตี่ยไม่เคยเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ กายเตี่ยล่อนจ้อน นั่งคุกเข่าต่อหน้าพญายมราช และทีมงานของพญายมราชในนั้น ได้ถูกตรวจสอบบัญชีบุญบาป เพราะว่าเตี่ยเป็นคนตระหนี่ ไม่เชื่อบุญบาป และมักโกรธขี้หงุดหงิดสูบบุหรี่เป็นอาจินกรรม และผิดศีลข้ออื่นประปราย เช่นฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นต้น จะต้องถูกพาไปลงโทษแต่บุญที่ลูกบวชและทุกบุญที่ลูกทำให้ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่คุ้มไว้จึงถูกส่งตัวกลับมาโลกมนุษย์เป็นผีเปรตที่ผิวเน่าเพราะชอบตำหนิ ในเรื่องการทำบุญกุศลของลูก และติเตียนพระ ให้ลูกทำบุญไปให้ท่านบ่อยๆก็จะมีสภาพ ดีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละที่แพทย์ผู้ชำนาญโรควินิจฉัยโรคของเตี่ยผิดพลาด เพราะกรรมบดบัง คือกรรมในอดีตชาติท่านจะเป็นคนมักโกรธฆ่าสัตว์ทำอาหาร แล้วก็ฆ่าแล้วก็เอาไว้ขายเขาฆ่า กอบกับท่านหมดอายุไขพอดี จึงทำให้มีเหตุการณ์เช่นนี้จ้ะ หลังจากที่เตี่ยตายไป เนี่ยฟังให้ดีเนี่ย เวลาผมนั่งสมาธิ ผมจะได้กลิ่น เหม็นสุดๆเลยครับ ผมได้กลิ่นอยู่คนเดียวแล้วหมาแถวบ้าน มันก็ส่งเสียงหอน หอนได้ทุกคืนทุกคืนเป็นอย่างนี้มา2 ปีแล้ว ตั้งแต่เตี่ยตาย ขอกราบเรียนถามคำถามเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ดูนิดหน่อยนะ ที่ผมได้ยินเสียงหมาหอน กลิ่น เกิดจากอะไรครับ เวลาผมนั่งสมาธิจะได้ยินเสียงจี๊ดจี๊ด แหลมแหลม คล้ายแมลง ได้ยินชัดเหมือนอยู่ใกล้ตัว พอลืมตามาดูเดินไปหาเสียง เสียงก็ถอยห่างไป ได้ยินมาเป็นปีแล้วครับ <laughs> เป็นเสียงอะไร เกี่ยวกับเตี่ยไหมครับ ตรงนี้ ที่ลูกได้ยินเสียงหมาหอนและกลิ่นนั้นก็คือ นี่ภาพตอนที่ลูกนั่งสมาธินี่สมมุติเอานะอุ๊ยหน้าตาหล่อเลยเดียว กลิ่นก็สาบสางเหม็นเน่า โชยมาเป็นระยะระยะ หลังจากนั้นก็มีเสียงหมาหอนแว่วดังต่อมา โอ้ยขนลุกเลย มาแล้ว มาปรากฏกายอยู่ข้างๆนั่นแหละ นี่มาอย่างนี้